ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่1ิสิงหาในหัวข้อเรื่องที่มีซือวา การตีสอนด้วยความหักและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทําห่วมกันในมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่11ถึงข้อที่12พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่11ถึงข้อที่12ก็ได้ปรากฏเรืองราวและเนื่อไในดังต่อเป็น,นี้ ลูกเอ๋ยอย่าประมาทการตีสอนของพระเจ้ายาเวหรือเบือนายต่อคำตักเตือนพระเจ้ายาเวตักเตือนก่อสร้างผู้ที่พระองค์ทรงหักดังพอดัดแปลงก่อสร้างลูกผู้ที่ตนภาคภูมิใจนำ นางอัดประตูดังเติ้งแล้วก็อัดซ้ำอีกค่อยไปจับเอาค้อนตีกับเล็กตะโลบิดอยู่หงหลดุดแล้วมาที่ห้องนอนของลูกสาวค่อยซึมยังใจเย็นว่าลูกหักลูกต้องเฮียนหู้ที่จะควบคุมความเครียดของตัวเองจากนั้นคอยทอดบานประตูไปไว้ที่หงหลดุดค่อยหวังว่าการทอดประตูออกสัวขาวจะส่วนแห่นนางจือจำความสำคัญของการครวบคุมตัวเอง ในพระธรรมสุพาิธธิตบทที่สาข้อที่11ถึงข้อที่12ครูผู้สลาดลักแหลมเสิญสวนผู้อ่านให้ย้อมหับการตีสอนของพระเจ้าคำว่าการตีสนแปลได้อีกว่าการแก้ไขให้ถึกต้องในฐานะพอที่ดีและเปี่ยมด้วยความหักพระเจ้ากล่าว่านพระวิญญาณและพระกัมพีเพื่อแก้ไขนิสัยที่ทำร้ายตัวเองของพวกเขา การตีสอนของพระเจ้านั่นเป็นเรื่องของคสามสมพันธ์ที่มาจากความหักและความปรารถนาเพื่อให้เฮาได้สิ่งที่ดีที่สุดบางเทือเบิงคือว่าเป็นผลที่เกิดจากสิ่งที่เฮาเหตบางเทือพระเจ้าทรงน้ำบางคนมาซี่จุดอ่อนของเฮาถึงแม้ว่าหลายเทือจะเหตให้เฮาบ่สบายใจแต่การตีสอนของพระเจ้านั่นเป็นของขวรสำหรับเฮา แต่เฮาบูมาคิดเซนนั่นผู้มีปัญญาเตือนเฮาวาอย่าประมาทการตีสอนของพระเจ้ายาเวาในข้อที่สิบอบางเทือเฮาย่านการตีสอนของพระเจ้าบางเท้อเฮาเข้าใจพิษว่าสิ่งสัวให้ในชีวิตเฮาคือการตีสอนจากพระเจ้าสิ่งนี้ห่างไกลจากพระทัยของพระบิดาเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความหักผู้ทรงตีสอนเพราะพระองค์ทรงโปรดปานเฮาและทรงแก้ไขเพราะพระองค์ทรงหักเฮา ท่านผู้ฟังที่ขลบแทนที่จะย่านให้เฮาเฮียนหู้ที่จะยอมหับการตีสอนของพระเจ้าเมื่อเฮาได้ยินเสียงของพระเจ้าเตือนในใจให้เฮาแก้ไขหรือหู้ซึกสำนึกพิดในขณะอ่านพระคมภีร์ให้เฮาขอบคุณพระเจ้าที่ทรงโปรดบานเฮาหลายพอที่จะนําเฮาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ผู้ฟังที่ขลรพเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าเจ้าหับหู้ถึงการตีสอนของพระเจ้าได้แนวใดเจ้าสัมผัสถึงความหักของพระเจ้าเมื่อถึกตีสอนแนวใด แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาพระจำวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ๋ยโปรดช่วยให้เฮาหับหู้ถึงการตีสอนของพระองค์เพื่อค้นพบอิสระภาพที่ทรงมอบให้กับพวกเขาจึงอธิษฐานโดยความเสือในน้ำสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน